สวัสดีชาวรายการ RHGR ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเกมอะไรนะ
APB
นะครับวันนั้นเอ้ยวันนี้เราจะมาเล่นกับคุณภูนะใช่ป่ะ
อ่าใช่ละใช่ละ
ไอ้นี่อันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันก่อนนะใช่ไหม
เดินเล่นเดินเล่น
เดินเล่นเดินเล่นเออใช่เดินเล่นแล้วค่อยบู๊วิ่งคือการวิ่งกดตัวชิปใครสำหรับสำหรับคนที่อยากเล่นนะ ไม่รู้
อ้าว
ไปไหน
ก็คือว่ามันอาจจะแลกหน่อยนึงนะสำหรับ
เฮ้ยมึงล็อกเหรอ
สำหรับคนที่คอมกาก เอาเต็มเลยเว้ย
อ่ามึงอยู่ไหน
เอ้า อยู่นี่
เดี๋ยวพาหลงกันละ
โอ้ย
มันรอเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วภู Kung ทำไมภูเจ้าใส่ชุดอย่างนั้น
ชุดขาวเหรอใช่ไหม
เออ
ทำไมทำไมอ้ำมีหมวกวะมีหมวกใส่ชุดอะไรเท่ๆวะ
อ๋อมันเป็นบั๊กบั๊ก
บักเออ
ไปไหนเนี่ย
หืม
เดินเล่นเล่นทำไมวะเนี่ยเดินเล่นมันช่วยอะไรได้เนี่ย
เห็นไหมยังมีอะไรเห็นไหมหกเมตรหกเมตรหกเมตรข้างบนอะ
เฮ้ยลุยลุยแม่งเลยสัตว์ ลงมายังลงมาชะล็อกเลย
ว้า เออไม่เป็นไรอะอืม
อันนี้ก็คล้ายๆเซนโลเนี่ยนะใช่ไหม
คล้ายๆแต่ว่าไม่เวอร์ไม่เวอร์เหมือนเซโล เซโลนี่โอโดดทีหน้าฟู่ สุดยอด ตึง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 
เราเราไปบู๊กันเลยไหม จะคาชิปไปบู๊ เอาปะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเล่นอีกอะเปิดฮาร์ดดิสผมไหมเนี่ย
ฮะ ตัดก่อนก็ได้ตัดก่อนตัดก่อน
ตัดก่อนขอตัดก่อนแล้วกัน เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เออ ซื้อลูกศรตรงไหนวะ
ก็ซื้อปืนมันก็เท่ากับซื้อกระสุนเลยอะ
โอเค นายทำอะไรนาย นายทำอะไร
ซื้อปัดบาย เฮ้ยซื้อปืนเหมือนกัน
เหรอ
เออ
เออแปลกนะ
เฮ้ย
Most people suck. Wish there was more like you.
ซื้อ โอ้โหเฮียซื้อปืนเหมือนกันแต่แพงนะ
เอ้าทำไมเงียบอ่ะ
ไอสัตว์อันแล้วเฮียครับ
อ้าวทำอะไรอ่ะ
สัตว์คัดอีกแล้วโอ้นี่มันแฟนข้านี่นะ
อ้าว
เออแฟนข้านี่นะ สวัสดี
เงียบ สวัสดีครับตอนวันนี้เรื่องคัดคัดคัด
ไอ สวัสดีชาวรายการ RHGR ครับนะครับวันนี้จะมาเล่นต่อกับเกม อาร์ APB นะช่วงที่สองกันกัดการเอ้ยการผู้แรกนะ ใช่ป่ะ
ต้องอะถูกต้อง
จะไปบูกันเลยสัตว์วิ่งไม่คนละสูง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อะไรโอ้อันนี้แรกนะนะ
ผมมีทริคอะไรจะมาบอกเสนอเสนอ
ที่อะไรมึง
ลับๆในดงหญ้าวัด
เอ้ยตัวดับ <laughs> คงขืนแล้วยืนยิ้ม
ยิง
ส้นตีน
มันเป็นการซ่อนตัวจากศัตรูในดงหญ้านะเวลามาเวลามันมาก็จะไม่รู้ตัวแล้วก็ตุยมันได้ รถกลับ
ไอ้บ้าตัวเหี้ยสีดำไอ้สัตว์มีผมโมฮอคด้วยเหี้ย มาเดี๋ยวไป
ก็ไปดูกันไปไป
บุกเลยเหี้ย
ไป
เราอย่างแรกคือเราต้องไปโดนรถคนอื่นนะโดนรถ เอ็น พี ซี นั่นเองนะ
อย่าพึ่งหนีไปทางนี้
เฮ้ยไอ้สัตว์เข้าแบบล็อกๆครับดูนะ ให้ไม่ล็อกดิเข้าแบบอินเข้าแบบอินดี้
ประหลาด
มันไม่เหมือนแซนโลนะ
เอล เอลไปไหนวะ
เอาแล้วนี่ไง ออกมาเนี่ย
มันกำลังมาเลยไอ้เดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เหี้ยขับยากใช่
ชนกันเองทำไมวะ
เฮ้ยขึ้นมารถกูดิ อ่าหยุด stop ดิ เอฟ หนึ่งแม่ง
เออ
โอ้ยเหี้ยค้างอะไรทีเดียว
เอ้ยได้เสื้อไหม
ไอ้สัตว์ค้างก็มาคัดคลิปไปแล้วนะงั้นมาต่อกันเลยนะอ่ะคุณภูอยู่ไหนครับ
อยู่ในดงหญ้า
ไหนวะ
อ้าว ไม่ได้
มึงอยู่ไหนวะ
อ้าว อยู่นี่อ้าว
เสร็จแล้วแบบเลยลงยากเราจะเดินเดินลุยกันนะเราไม่ใช่รถนะรถแม่งเคยเป็นเพื่อนยังไงไม่รู้นะฮะ โอ้ยสัตว์รถตำรวจ โอ้ แรงจริง
ฮัลโหล อ้าว
อ้าว
อ้าว เอ พี พี เฮ้ยอย่าไปยิงมันมันไม่ใช่เพื่อนเราเอาไม่ใช่
ไอ้สัสไอ้เป็นเพื่อนเราเนี่ยไปเถอะ เฮ้ย
หาตัวที่มีเชือกแดงอะอ้ำแล้วก็ยิงยิงมันซะจบเรื่อง บอกเคล็ดลับฟรีรันได้ไง ไม่ได้เอา
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวดูดูดูเลย
ไอ้ห้องส้วมอะ เฮ้ยรถติด ช่วย ยิงยางยิงยาง ยางแบน
อย่าอย่าทำแบบนั้นมันต้องใช้ปืนนี้
พอแล้วเฮ้ยคนละขับดิ
ละพอละพอละ
เฮ้ยตำรวจตำรวจละ อ่ะ โอ้ยสัตว์มันโหดมากเลย
รถผู้หญิงฮะ
ขึ้นไปด้วย นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอยเพื่อนอะไรให้ดู
ทักษะการขับรถเป็นเลิศ เก็บเร็วช่วยช่วยคืนรถที่เขาติดนะอ่ะทางไปแบบนี้ อ๋อ บายบาย ไปแล้ว เพราะตอนนี้แรงมากเอ้า
โอเค
โอ้เฮ้ยเขาเหยียบตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยบล็อกเสียงรถยังไงวะไอ้บล็อกเสียงเอฟเฟกต์ยังไง กด เอฟ สี่ แล้วนะตั้งค่าแล้วนะ
ก็ไม่รู้ดิเอามันยิงกันทำไมวะ ไปทำภารกิจกันเลยไปตามจุดหมาย objective ไข่เหรอชนเลยเว้ย แล้วเสียหลักเสียหลัก
บล็อกเสียงเพลงไงวะ
เฮ้ยนั่นไงมิกิเลเห็นไหมมันตาม mission อ่ะ
เจอละ
ชนมันหน่อย
โอเคปิดเพลงเรียบร้อยแล้วไม่เราใจแล้วแต่ต้องเปิดอีกนิดนึง
เฮ้ยนั่นไงเห็นไหมลงเลยลงเลยลงเลยนั่นน่ะ ชื่อแดงๆอ่ะ เตรียมกระสุนนั่น
ไหนวะ
เออ
เจ็บยัง
ตามไปเลยมิกิเลเนี่ยมิกิเลตามไปเลย เฮ้ย pick up
มันฐานศัตรูไม่ใช่หรือเปล่า
ฐานศัตรูฐานศัตรู โอ้ระเบิดระเบิดระวังไว้
โอ้
กดนั่งกดนั่งเหมือนในเกม
รู้แล้ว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 กดดังกดตัวนี้เหมือนในเกม เอฟ เอฟ อะ
โอ้ระเบิด
มันเหมือนใน พี บี อะโอ้ยระวังระวังนะนะ ตายไอ้สัตว์ใครฆ่าได้วะ อ้ำกับภู
เฮ้ย
Kung ฆ่าได้
อ้ามาได้แค่ช่วยแค่ช่วยเฮ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป
เฮ้ยเอ้ยระวัง โอ้ย
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เชี่ยจะตายแล้วแม่งย้อย
โอ้มันป้องกันอย่างดีเลยเข้าทางประตู เข้าไม่ได้
ไม่ได้
แล้วก็เราซุ่มเราซุ่มในพงหญ้า
ไอ้เหี้ยเกมเป็นเกม Fps ที่มันนะอ่า หรือเปล่าวะเกม Fps วะ
เอพีดีมันยิงอ่ะมันมันอยู่ มันมันมันแลกมาก
ตอนนี้ประมาณเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะดูจากในในเกมนะไม่ใช่ในข้างนอกก็แต่ข้างนอกก็เป็นสี่ทุ่มแล้วนะสี่ทุ่มฟ้าแล้ว
เฮ้ยไม่มีคนอยู่
ลุยแม่ง
เอ้ยอยา
เฮ้ยนั่นไงเพื่อนเราเราต้องวิ่งตามไป
ไอ้ข้างหลังอ่ะ
อู้ตายเลย ตายยัง
ทักษะมาริโอโดดมาริโอเนโกะโดดเฟลแขนขาด
ตายยังมึงอะ
ตายตาย ศพศพไม่ชิ้นดีเลยแขนแขนด้วย
เอ็งตายยังเอ็งตายยัง
แขนด้วย
เอ็งตายยัง
แขนทะลุตายแล้วแขนทะลุเลยอะ
เอ็งอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงฟู
อยู่
Kung <laughs> ฟู Kung จ้าพร้อมขุลุยยังจ้า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวดูทำอะไร
เฮ้ย แบ่ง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 
ไม่อย่าอย่าไปยิงเขาไม่ดีไม่ดีอ้ำไม่ดี
เฮ้ยเอ้ยเอพีซีเอพีซีเอพีซี
ไม่
แบ่ง นี่ครับห้อง เอายิงไม่โดนอื้อเรียบร้อย
ออกจากถือใกล้ๆเองอ้ำเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยไปไป
อู้ติดเสา ลุยเลยยัดแค่
ไป
ถือปืนกลทำหน้ายังหมิง เอเอฟเอาถีบไม่ได้ เฮ้ยสวัสดียาย
ไปยิงเขาทำไมต้องฆ่าเขา ยิงให้เขาทรมานมันบาป
เอ้ยระวังระวัง
โลจิก โอ้ god
ตายยังเรียบร้อย
ตายเรียบร้อยลงไปนอน
เฮ้ยตรงกัน
ลงไปนอนใน
เฮ้ยช็อต
ลงไปนอนในหญ้า
ศัตรู
ตื้อตื้อ
ศัตรูอยู่ที่ไหนยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายยังอ้ำ เอ้ยรอด้วย
กูยอมตายให้ดินกบหน้าไหม
ฮะ
ยอมตายให้ดินกบโอ้ โอ้ยโดนยิงแล้ว ยิงติดกำแพง
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายเพิ่งตายเพิ่งตาย
เธอวิว ปาระเบิดโอ้โหเต็มเต็มหน้าเลย ไอ้ผู้ช่วยตัวด้วย
มานี่ดิมาแอบอยู่ในแถวรถเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วย
ป้องกัน
เฮ้ย อุ้ยเกือบตายจะตายแล้ว
โอ้โหไม่ช่วยยิงเลยอะ
รอดแล้ว ยิงไม่โดนเลยสัตว์
เอ้ยอ้ำอ้ำได้สามร้อยได้ร้อยหนึ่งเอง ไหนวะ โคตรจน ชีวิตรันทด
ชีวิตแม่งอุ้ยตำรวจสวัสดีครับ
ไอ้อ้ำ
เฮ้ยเราเราเราเปลี่ยนอาชีพเป็นยังไงวะ
อะ
เปลี่ยนอาชีพเป็นตำรวจอะไรพวกนี้ทำไงวะ เอ้า
ต้องเอาสูงๆก่อนเอาไอ้อ้ำไปไหนวะ
เอ้า อยู่ดีอะไรไม่รู้
ภาพมันเบลอๆใช่ไหม
เออภาพเบลอเอาตายแล้วไอ้เหี้ย
เดินเดินมามั่วๆเนี่ยเฮ้ยทะลุ
กูเลย
map ไว้ทะลุ map วิ่งทะลุ map ไว้เจ๋งว่ะเอาไว้
กูโนตาย
ตันตันตัน
ไม่ตายป่าวะเนี่ยอยู่นี่นอนสลับ
วิ่งทะลุ map
เอ้าเป็นไรเนี่ย เอ้า
เอาไปไหน
จบแล้วอ๋อนี่ไงเกิดอะไรเกิดที่ไหนวะเนี่ยกูอ๋อทะลุแมปไอ้สัสอยู่อยู่อยู่ข้างนอกเอ้ย เฮ้ยไอ้ภูทะลุแมปอะ
ทะลุดิกดมามาเที่ยวถนนนะถนน
แมปไม่โหลด
เนี่ยอ้ำเจอแล้วเนี่ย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 มาเนี่ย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 มาเนี่ย
หามึงไม่เจอ
เฮ้ยเนี่ยมาเหมือนเดิมละ เอ้ยเอ็น
โอเค
พี ซี เอ็น พีซี
ก็เป็นเหมือนเดิมละ
คุย เอ็น พี ซี ก่อน
เฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย ต้องโด no ไม่มีอยู่ not อะไรนะอยู่ไปเถอะ
เบลอเบลอเบลอแบบแบบแบบ
เราไปฆ่าคนกัน
ไม่มีระเบิดอะเซ็งมานี่มานี่ เราจะมาเล่น free running กันไหม
ไม่ดี
ฮะ
ทำละ
ไหมเอ้ยเดี๋ยวเจอผู้หญิง
ผู้หญิง
สวัสดีครับผู้หญิงอือ <laughs> กดตัว
แล้วตัว F ทำไงวะ
F ค้าง เจอผู้หญิงก็กด
F
F ค้างไง
เฮ้ยเจอผู้หญิง F ค้างอ่ะ
พอของตกแล้วกด F แล้วก็ของมัน
เฮ้ย ผู้หญิงเฮ้ยอู้กระโดดมาข้ามรถครับยังเทพครับ เฮ้ยมันดีสาว
ค้างบ้าง กด F ค้างไง
นี่ครับ นี่ครับห้อง อย่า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 ทำทำต่อยแม่งเลยต่อยนี่เรื่องอะไรกูไอ้สัสเงินเก็บยังไงเงินเก็บยังไงวะ
ค้างไปเลย
ให้เก็บเงินยังไงวะเก็บเงินยังไง
กดตัว F ไม่หรือไม่ก็ได้เองก็ดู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 ทำไรเออเอออ้ำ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 
เตะศพเตะศพเตะศพ
ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล
ไอ้ฟุตบอลฟุตบอลเอ้ยเตะเตะฟุตบอล
เออ อยู่นี่ศพอยู่นี่
เฮ้ย
ศพอยู่นี่
this is Spartan
อ่ะมามามาทางนี้ก่อนมานี่เห็นไหมจะ
เฮ้ย
ถ้าเราเจอบันไดเห็นไหมมานี่ก่อนมานี่ก่อน
โอ้ ฮะ มาถ้าเจอไม่ได้ยังไง
ไม่เดินมันก็เดินไม่ได้ต้องกดตัว F อ่ากดตัว F ขึ้นเลย อ่าเป็นทักษะ free running
ไอเนี่ยฟีลลิ่งฟีลลิ่งฟีลลิ่งโชว์ฟนอกมึง
อ่ามามาเล่นเรามาเล่น free running มา
เฮ้ยนี่ไงซุ่มละซุ่มลูกค้าซุ่มค่ะ การซุ่มคือจิตวิญญาณเฮ้ยเอ้ยเจ้าผู้หญิงสัตว์ต้องวิ่งไปโด
เฮ้ย เออ
This is Spartan เฮ้ยวันนี้
ไม่สนใจไม่สนใจ
เออเออเอฟช็อต
หายกันหายกันเฮ้ยนี่มีปืนไว้เอ้าโทรศัพท์
เฮ้ยสัตว์ไปอืมยิงแม่งยิงจมูก
โทรศัพท์จะโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจหาตำรวจ
This is Spartan ติดดาวเลยติดดาวไอ้ดูดาวตรงไหนวะกูส่องดาวแล้วเนี่ย
แตก
เอ็งกี่ดาวแล้ว
เฮ้ย ดาวเดียวดาวเดียว
ส่องดาว <laughs> ฆ่าคนมาก แล้วรถดาวรถดาวยังไงวะ
อ่ารถ เห็นไหมรถ รถเก็บสดมาละ
รถดาวยังไงวะ
อ๋อวิ่งไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย
เขาจะตายยิ่งตกติดคุกเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเรากู
เฮ้ยนี่ เจอผู้ชาย เอ้ยเดี๋ยวขอข้าวข้าได้ตังค์ได้ตังค์ ถ้าเอาข้าวมานะแล้วเงินมันตกอ่ะมันจะได้ตังค์ แต่ละ บางตัวไม่มีตังค์ถ้าไม่มีตังค์ เออ ไปตายไม่มีตังค์คือตายก็เลย
ติดกี่ดาวติดกี่ดาวแล้ว
ติดดาวเดียว
กูจะสั่นดาวแล้ว
โอ้เอารถทับรถทับ
เฮ้ยรถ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 ต้องโดต้องโดโดโด
ดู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 ศพดูศพดูศพดูศพ
โดโดโด
ขับไม่ขับอ่ะ
โดต้องการโดคือจิตวิญญาณโดโดแม่งเฮ้ย
เอารถ รถรถทับศพเฉยเลย
เฮ้ยมามาขึ้นกันนะ ไอ้สัตว์ออกไป
ไอ้เดี๋ยวดูตังก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้ขึ้นไป
อย่าพึ่งเราด้วย ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
กี่ดาวแล้ว
เฮ้ยเราด้วยอ่ะ เอ้ยเอาขึ้นด้วย
ไอ้เหี้ยมันขับเองกดตัว F
กดไม่ได้วะ You are not premium enter physical เออไปเลย เอาไปเลย
อ๋อเอ้ย <laughs> ไม่ขับแม่งแล้ว
เฮ้ยหารถคันอื่นนี่คันนี้มันนั่งไม่ได้ว่ะ
คันเนี้ยคันเนี้ย การโดคือจิตวิญญาณ เฮ้ย เอ็งขับเถอะเอ็งแยกรถมันเลย โอเค ได้ปะเนี่ย you not premium อย่างเงี้ยพรีเมียมขับไม่ได้วะ ให้เราเดินเลยไปฆ่าคนหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเดิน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 ไปตาม objective เลย
เอ้ยเอ้ยเรารีวิวไม่มันเลยเราต้องไปสะสมนี่ ต้องตัดต้องตัดคลิปไปฆ่าคนปะ
จับไง การโดดดูนะ
พวกแม่ง
สักกระโดดโย
ทำแม่งสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย ก็ตัดคลิปมาแล้วนะแต่อันนี้จะเป็นโหมดแบบยิงระห่ำนะใช่ไหมคุณภู
ใช่แล้ว
แล้วก็จะมายิงกันหนึ่งโอ้โหมาพูดถึง
ป่าเบิดกูไงวะเอ้าไปฮะ
บาเวิร์ดโอ้จะตายแล้ว โอ้ยังไม่โดนสัตว์ เฮ้ยมันแนวเว้ย
ตายยังตายยัง
ยังไม่ตาย สัก
โอ้
หัวเฮ้ยระเบิดระวังอ่ะไม่ใช่จะตายแล้ว
กดปลาเบิดกดไงรู้ไหม
อ่ะ กดเลย
ก็ถามอยู่นี่ไง
เออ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 ยังไงนะ เออเออ เอาละเอาละ คุณพูดยังไงครับโอ้โหรับในหลุมหญ้าเลย โอ้โห
ผมกำลังทำลับๆในยงหญ้าอยู่
ดูเลือดตรงไหน
กำลังแฟบแฟบแฟบไปอยู่เลย
หมวดนี้ดูเลือดตรงไหนวะเฮีย
ผมกำลังแฟบอยู่เลยเนี่ยโอ้คุณอ้ำนี่
ตอนนี้เราอยู่ทีมอะไรเนี่ยตอนนี้เราอยู่ทีมอะไร
ทีมเอ่อทีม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 
ทีมแดงใช่ไหม
ทีมบี้ ทีมแดงเหรอ ทีมแดงเหรอ
เราทีมเขียวหรือทีมแดงทีมแดงเอ้ยทีมเขียวนะ แต่ทีมเขียวเราได้แค่สิบแปดเองมันมันได้ยี่สิบหกแล้วมันฆ่าได้ยี่สิบหกแล้วเราฆ่าได้สิบแปด
เอ้ยอ้ำเราด้วย อย่ารีบดีวะอ้ำ
กล้อง
ไปรับๆเลยยงยากเท่านั้นอะอะไรอะไปแฟบใช่ไหมอ้ำข้ารู้นะว่าจะลงไปแฟบ
ไปรอบฆ่าศัตรูที
ศัตรูรอบข้ามากกว่ามั้ง ใช่แล้ว
เขาก็ว่าข้าไม่มันไม่ได้คือมาฆ่าโง่จริงนะ
ใช่แล้ว เอ้ยนี่มันรถนี่หว่าจิกดีกว่า
ผู้จะ ต้องวิ่งไปเพื่อโดการโดคือจิตวิญญาณโดมาคินโดมาคิน
เอ้ย เอ้ยรถรถ
มันมา
รถล็อกเว้ยเสียงดัง
โอเคเปิดเอาไอสัตว์ลงจากบันไดเฉย เออตุดบิด
ขึ้นมานี่เดียม
ไม่เคยนะ
ไปตุย
ผมโดนผมกำลังลุยเหรอ อยู่ที่ไหนเนี่ย จ้ะ เฮ้ยสะพานแห่งชาล็อก สามแผ่นไอ้สี่แผ่น แล้วศัตรูอยู่ไหนวะยี่หาศัตรูไม่เจอต้องวิ่งไปหาศัตรู
ไม่เจอ
เฮ้ยศัตรู
ไอ้อ้ำเราด้วย
เฮ้ยตกไอ้สัตว์จบเลย
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายตกเฉยๆขึ้นมา
บอกว่าจบตกใจนึกว่าตายฮะ คนอย่างอ้ำเกิดมาตาย
เหี้ยกันกูคงไม่อยู่ที่นี่มึงเนาะ
ตอนนั้นตอนนั้นเพื่อนเล่นเล่นเกมอะไรวะเออเอ็กช็อต ชวนมาคุยกำลัง
เฮ้ยเราพูดเอ้ยเรามาเรามาพูดเรื่องเกมนี้ดีฝ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่า
กำลังเฮ้ยเจอเจอศัตรู
มึงจะเอาเอ็ก มึงจะเอ็กช็อตหรือเอานี่กันแน่นะครับท่านผู้ชมเขาบอก
กำลังกำลังคุยถึงวูดดี้กันมาคุยใช่ไหมเออแล้วเพื่อนมันเกิดมาพีบีเออเกิดมาก็ตาย เออตั้งฉายาเลยวูดดี้เกิดมาคุยก๊อฟเกิดมาตายไอ้อ้ำศัตรูด้านหลัง
เออช่วยด้วย
ตายฮา
ได้
นี่แดก
มึงเฮ้ยช่วยปลดล็อกกูทีกูจะตายแล้ว ไอ้สัตว์
ล็อกไงวะ
กดตัว F ค้างเหี้ย เร็วโนโอเค
อ้ำจอเป็นไรไม่รู้ว่าอยู่นี่มีสีสีอะไรไม่รู้เต็มหน้าจอเลย เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีแปลกๆว่ะ
จอม
ต้องรับรับต้องรับรับที่มืดๆอะมันจะมองไม่เห็นแอมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมืดๆอะมองไม่เห็น
มึงปรับหน้าจอกากเกินไง
เออหันหันมาแม่งมีมีอะไรไม่รู้เป็นสีสี
จุ๊บ มันมาฆ่าศัตรูแล้ว
ดูกิน เฮ้ยอ้ำอย่าเพิ่งไปเราด้วย
โดกิน โดกินแค่มันบุดบา ว่าอะไรเฮ้ยนะ
อาเบะ อาเบะ
ใครขับรถมาซิ่งอะไรเงี้ย เฮ้ย
ยกเว้นว่ามันเห็นชื่อ ฉันไงฉัน
เล่นเกมนี้กี่จิกนะเกมนี้กี่จิกนะ
ฮะ
เกมนี้กี่จิกนะ
อ่าสี่ห้ากิกได้
มึงรู้แน่สิฮะ
นี่ตอนนี้ปรับภาพปรับภาพแบบสูงอะไฮแล้ว
กูแหลกสัตว์
เริ่มไปไหนวะ
โดนสไนรอบคาเรียบร้อยแล้ว
อะไรวะกราฟิก
มัน มันเอาสไนมาจากไหนวะ
ก็มันซื้อไงไฟ
ซื้อ ซื้ออย่างโหดสัตว์เก็บตังค์มาจากไหนเดี๋ยวกูไปโดตังค์มั่งดูกิน ดูกิน
ปานกลาง
ตอนนี้ข้ามีตังค์ห้าร้อยยี่สิบห้าข้าต้องไปโดตังค์คนอื่นแล้ว แล้วโดกันยังไงเนี่ย
นี่กราฟิกยังยังยังโหด
เออเกมนี้ทำเพื่อหนังแน่นอนเลยกูดูจากงานนะ
ฮะ
เกมนี้ทำเพื่อหนังนะ
ยังไง
เห็นป่ะแม่งหน้าปกโคตรเยอะอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ไอ้หน้าปกหนังอ่ะเฮ้ยตก
เฮ้ยศัตรูสองตัว โอ้ตกบันได โอ้ gosh ไปรับรับในดงหญ้า
ยืนหน้า
ต้องรับรับในดงหญ้าไว้
คุมมือแล้วยืน
ต้องเดินไปทางสว่าง
เฮ้ยศัตรู
ไม่ตายวะ
โอ้ศัตรูโอ้ศัตรูหล่นไปแล้ววัวตายสัตว์โดนตุ๋ยหลังไอ้เหี้ย แม่งเกรียน
ไม่ตายวะ
ไอ้สัตว์หล่นมาตาย <laughs> ยังเกรียนอ่ะ
ยิงมึง อัมซ่าสี่สี่สี่ตะกี้ยิงมึงอัมตัวที ตายห่าเลย
มึงอยู่คนละฝั่งกูอะ
ลูกซองเป่าหัวนัดเดียวตายห่าเลยอะโคตรแรง
เฮ้ยมึงอยู่คนละฝั่งมึงอยู่คนละฝั่งกูอะ
จริงเหรอ
เปล่า แล้วมึงยิงกูได้ไงมึงบอกอะ
เออไม่รู้มันเหมือนตะกี้ช่วยยิงศัตรูอะแล้วศัตรูมายิงแทนอะ เออเข้าใจไหม
เราเข้าใจ
ปรับ option ดีกว่ายิงพอยิงโคตรแรงอะ
เฮ้ย Mission accomplished อย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นศัตรูมาตรงนี้เจอละศัตรู
รอด้วยหมอก
อุ้ยตายแล้ว มันเอาปืนมาจากไหนเอาปืนมาให้กูสัตว์ ต้องการปืนมึงมาก
ปรับสว่างปรับสว่างแม่งเลย ลาเห็นได้เห็นชัด
จนมากมากจนเห็น
แบบ แบบมืดๆนี่กลายเป็นสว่างไปแล้ว
เอฟเฟกต์สวยมากเลยเกมนี้ แต่มีพาร์ทหนึ่งเอฟเฟกต์ตรงพื้นผิวนะเห็นไหมจะเสียเออ
ไอ้อ้ำอ้ำเดินไปไหนเดินขึ้นมานี่นี่อยู่บนหัวแล้วนี่ไอ้อ้ำศัตรูศัตรูศัตรูเห็นไหมศัตรูตะกี้
ไม่เห็นกูตาทั่ว
ไอ้อ้ำขอกินได้ไหมตาเป็นถั่ว
กูไม่ให้กูหรอก เฮ้ยนี่ศัตรู เฮ้ยสัตว์โอ้โหโดนเลย
ตายเถอะอ้ำ ไม่ตายเถอะอ้ำซ่าซ่าทั้งโดนจับทั้งโดนช็อตไอ้อ้ำ น่าสงสาร
ไอ้สัตว์ เฮ้ยเพื่อนช่วยแล้ว
โอ้ชีวิตของ
เพื่อนช่วยแล้วก็โดนยิงโอ้โหเพื่อนช่วยแล้วโดนยิงช่วยหาพ่อเหรอ ช่วยแล้วตายสัตว์ไปว่ามึงไม่ต้องช่วยแล้ว โดนลูกซอง
อู้โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยภูไปซื้อปืนกันดีกว่า
ตังยังไม่มีเลยซื้ออะไร
มันเอาตังค์มาจากไหนวะเก็บรวยๆอย่างงี้ ฆ่าคนสินะ
อ๋อไปตัวเยอะเบะมา
แล้วเราจะไปฆ่ากันลุย let's go โยยแดช
โอ้ยโดนยิงจะตายหา
เฮ้ยจะศัตรูแล้วเรียบร้อยยิงไม่โดนเลยสัตว์
เออ
เฮ้ย
สไนสไนปะหัวตายหาเลย
เข้าเท เอามึงเทกันแล้ว
เล่น เค เอ ไหมไม่แลกรับรองภาพเหมือนอย่างนี้แหละ กากกว่าหน่อยนึงแต่ว่า
ตาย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 เรียบร้อยฆ่าไปหนึ่งคนไหม
ตายหา ฆ่าอะไรกันเนี่ยอ้ำ
เออเตะศพเตะศพ
เตะยังไงวะ
ก็วิ่งไปเดินไปเตะมา
เฮ้ย
เฮ้ยศัตรูเฮ้ยจะทำยิงด้วย
ไอ้อ้ำถ่ายอยู่ไหมถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ้าวใช่ไหม
ทำไมชิบหายมา
กูรั่วรั่วหมดรั่วหมดปากเลย
จบเลย APB Reload อี ดี อี ดี ฉากจบอ่ะ
ไอ้อ้ำไปไหน
ยังไงกูเกิดมาแล้ว
ตายห่า ตายห่า
สัตว์น่าจะมีเอ๊ะมันไอ้ไอ้ทีมเราใช้ปืนบอมนะ
ไอ้อ้ำไอ้ อ้ำ ยืนนิ่งๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป ขึ้นบันไดมาไอ้ร้าน
กูไม่ขึ้นนะไอ้ร้าน กูลุยสดไอ้สัตว์ร้าน เฮ้ยได้ไงศัตรูปิ้วปิ้วยิงไม่โดน
ตกแม่งแล้ว
เราถ้าเล่นจบตอนนี้เราก็ทำการจบการรีวิวนะ
เฮ้ยคนลอยแล้ว เฮ้ยศัตรู ซี เอช ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้แม่ง ตายหา
จ้ะ กูใครยิงกู มึงยิงกูได้แสบมาก โอ้โหโดนตุยหลัง ถ้าใส่เสื้อเขียวล็อกนะ เปิดเพลงล็อกเลยใช่วะ อินดี้วะหรืออีโม
เฮ้ยสามตัว
ไอฟูตอนนั้นไอของไอ้นี่เหรอแมกนัมเกมเมอร์รีวิวอะไอขอรีวิวด้วยอะฮะ
เออโดนสไนเป่า
เฮ้ยสัตว์เจอบันไดไม่เหี้ยบันไดชะล็อกต้องขึ้นไป
ตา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 
เฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยอ๋อที่ซุ่มสไนป์สินะ
เฮ้ยเราเราด้วยย่ำไปไหนวะ
อุ้ย ขึ้นมาตาย
ศัตรูมั่ง
อ้าย
แล้วอาเบะก็เดินมาพูดว่าเยอรนิก
อ่ะเบ
สไนยิงว่าวแม่ง
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมนซุ่ม
โอ้ กลกลตุยกลตุย
เฮ้ย ทำไมบอกห้ามยิงวะ
อ้าวอะไรวะฆ่าไม่ได้อ่ะ เกมมันต่างประเทศอ่ะมันแลกเข้าใจไหมอ้ำเกมแม่งแลกมา
เกมมันลุกนะลุกไล่
แลกนรก พอเธอเดินมาแล้วก็บอกว่าโคตรแลก
เกมมันแหลกสุดยอด เฮ้ยคืออะไรครับ
แลกนรก จากนั้นเธอก็ลบเกมของฉันทิ้งไปเลยแลกนรก
เฮ้ยยังไงศัตรูแล้ว
ข้างล่างข้างล่างแลกนรก
เฮ้ย
ไอ้อ้ำทำไมมันเล็กจังวะเอ้ยนั่นไง ดูที่ minimap ดีอ้ำอุ้ยอุ้ยซ้ายขวาขวาขวา
เรียบร้อยไปหนึ่งคนแล้วโอ้โห
สิบสองนาฬิกาอ้ำ
ระเบิด ตาย โอ้โหนอนสลบ
ไปฮะสิบสองนาฬิกาอดแดก
อดแดก มึงอดแดกใช่ไหมกูตายเลย
นั่ง โดนระเบิดนั่งเกรียน ยังไม่มีระเบิดสักลูกเลยโอ้สุดยอด
เอองั้นเรามาจบคลิปกันเลยนะ
เฮ้ยอ้ำอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอเคจบแล้วสัตว์ ขอจบการ
อ้ำอยู่หลังมึง
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายเฮ้ยฟ็อกโอเคเออไม่แน่